ประวัติ อิมามมุสลิม ยอดนักวิชาการหะดีษ อันดับสองแห่งอิสลาม ชื่อเต็ม อาบู อัลฮุไซนี มุสลิม อิบนู อัลหัดยัต อัลกุชัยรี อันไนสาบุรี ช่วงวัยเด็ก และการศึกษา เมื่ออายุราว 1-9 ขวบ เมื่อปีฮิจเราะห์ศักราช ปีที่ 206-215 อิหม่ามมุสลิม เกิดเมื่อปีฮิจเราะห์ศักราชปีที่ 206 ในเมืองไนสาบุรี ปัจจุบันตั้งอยู่ในจังหวัด แรซาวี คอราซาน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอิหร่าน ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางวิชาการและศาสนาในช่วงจักรวรรดิอับบาซียะห์ เมืองนี้เป็นที่ตั้งของนักปราชญ์ระดับสูงมากมาย โดยเฉพาะด้านหะดีษ ฟิกห์ และตะซาวุฟ ครอบครัวของอิหม่ามมุสลิม เป็นชาวอาหรับที่ย้ายมา ตั้งรกรากในเปอร์เซีย และเป็นที่รู้จักในฐานะ ครอบครัวของนักวิชาการศาสนา พ่อของเขาเป็นผู้ศรัทธาที่เคร่งครัด และให้ความสำคัญกับการศึกษาทางศาสนาเป็นอย่างมาก วัยเด็กและการศึกษาขั้นต้น อิหม่ามมุสลิม เริ่มต้นศึกษาศาสนา ตั้งแต่อายุยังน้อย เขาเติบโตในสภาพแวดล้อม ที่เต็มไปด้วยองค์ความรู้ และการศึกษาหะดีษ เมื่อยังเป็นเด็ก พ่อของเขาพาเขาไปเข้าร่วม วงเรียน ที่มัสยิด เพื่อศึกษาอัลกุรอาน และพื้นฐานของศาสนาอิสลาม วิชาที่เขาศึกษาในวัยเด็กได้แก่ การอ่านและท่องจำอัลกุรอาน การเรียนรู้ภาษาอาหรับ และไวยากรณ์ พื้นฐานของฟิกห์ กฎหมายอิสลาม พื้นฐานของหะดีษ ความสามารถพิเศษของอิหม่ามมุสลิม ตั้งแต่วัยเด็ก อิหม่ามมุสลิมแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์พิเศษ ด้านความจำและการวิเคราะห์ข้อมูล มีรายงานว่าเขาสามารถจดจำหะดีษได้ตั้งแต่ยังเด็ก และสามารถท่องจำอัลกุรอาน ได้อย่างแม่นยำ เรื่องเล่าจากวัยเด็ก ว่ากันว่า อิหม่ามมุสลิมสามารถฟังหะดีษเพียงครั้งเดียวแล้วจดจำได้ทันทีโดยไม่ต้องจดบันทึก ความสามารถนี้ทำให้ครูของเขาประหลาดใจ และทำให้เขาได้รับความเคารพจากนักเรียนคนอื่นๆ ครูคนแรกของอิหม่ามมุสลิม อิหม่ามมุสลิมเริ่มศึกษาหะดีษกับนักวิชาการที่มีชื่อเสียงของเมืองไนสาบุรี ได้แก่ ยะยา อิบนุยะยา อัตตามีมี เป็นปราชญ์หะดีษที่ยิ่งใหญ่แห่งไนสาบุรี และเป็นศิษย์ของอิหม่ามมาลิก อิสฮาก อิบนุรอฮาวัย เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญหะดีษที่สำคัญของยุคอับบาซียะห์ นี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางนักวิชาการหะดีษที่ยิ่งใหญ่ของอิหม่ามมุสลิม ซึ่งจะนำไปสู่การเดินทางอันยาวไกลในการแสวงหาความรู้ทั่วโลกอิสลาม ช่วงวัยรุ่น และการแสวงหาความรู้ และการออกเดินทางของอิหม่ามมุสลิม เมื่อฮิจเราะห์ศักราช 215 ถึง 235 เมื่ออิหม่ามมุสลิมมีอายุประมาณ 15 ปี เขาได้ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อแสวงหาความรู้ ซึ่งเป็นธรรมเนียมอันทรงเกียรติของนักวิชาการอิสลามในยุคโบราณ จุดมุ่งหมายสำคัญของเขาคือ การรวบรวมหะดีษที่ถูกต้องที่สุด จากแหล่งที่เชื่อถือได้ พร้อมทั้งเรียนรู้หลักเกณฑ์ในการคัดกรองและตรวจสอบหะดีษจากอุลามาชั้นนำแห่งยุค เส้นทางแห่งการแสวงหาความรู้ของอิหม่ามมุสลิมนั้น ครอบคลุมดินแดนสำคัญของโลกอิสลามในขณะนั้น ได้แก่ เมกกะ มะดีนะห์ อิรัก อียิปต์ และชาม ซีเรีย ปาเลสไตน์ เลบานอน ซึ่งเขาได้พบกับนักวิชาการผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมาก และศึกษาวิชาหะดีษจากพวกเขาด้วยความขยันหมั่นเพียร 1. เดินทางไปยังเมกกะ และมะดีนะห์ เมื่อฮิจเราะห์ศักราช 215-220 อิหม่ามมุสลิมเริ่มต้นการแสวงหาความรู้ที่เมืองเมกกะและมะดีนะห์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอิสลามนับตั้งแต่ยุคของท่านนบีมุฮัมมัด โดยสองเมืองนี้ยังคงรักษาสายรายงานหะดีษที่สืบทอดมาจากซอฮาบะห์อย่างมั่นคง ที่เมกกะ เขาได้เรียนรู้กับ อิหม่าม กอซิม อิบนุ ฮัสซัน และ อับดุลลอฮ์ อิบนุ มัสลามะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหะดีษและฟิกห์ที่สืบสายวิชาจากอุลามารุ่นก่อนหน้า ที่มะดีนะห์ เขาได้ศึกษากับ อิสมาอีล อิบนุ อบีอุวัย หลานชายของอิหม่ามมาลิก ผู้ก่อตั้งมัซฮับมาลิกี และได้รับการถ่ายทอดวิชาจากตำรามุวัตตะของอิหม่ามมาลิก ซึ่งถือเป็นหนึ่งในตำราฟิกห์และหะดีษที่สำคัญที่สุดในยุคต้นอิสลาม เหตุการณ์สำคัญ อิหม่ามมุสลิมได้เรียนรู้วิธีการตรวจสอบหะดีษอย่างละเอียด เข้าใจหลักการวิเคราะห์และจำแนกหะดีษที่เชื่อถือได้ ออกจากหะดีษที่มีข้อสงสัย เขาเริ่มจดบันทึกหะดีษเป็นจำนวนมาก พร้อมกับฝึกฝนเทคนิคในการประเมินสายรายงาน 2. การเดินทางไปยังอิรัก แบกแดดและบัสรา เมื่อฮิจเราะห์ศักราช 220-230 อิรัก ในยุคนั้น โดยเฉพาะเมืองแบกแดดและบัสรา ถือเป็นศูนย์กลางของวิชาการด้านหะดีษและฟิกห์ ซึ่งรวมนักวิชาการชั้นนำของยุคเอาไว้ ที่แบกแดด อิหม่ามมุสลิมได้พบกับ อิหม่าม อามัดอิบนุฮัมบัล ผู้ก่อตั้งมัซฮับฮัมบาลี และเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงในเรื่องของหะดีษ สิ่งที่อิหม่าม อามัดถ่ายทอดแก่เขา ได้แก่ หลักการตรวจสอบอิสนัดอย่างเข้มงวด หลักการประเมินผู้รายงานหะดีษ รวมถึงการรักษาความซื่อสัตย์ในความรู้ และความอดทนในการแสวงหาความจริง เหตุการณ์สำคัญ อิหม่ามมุสลิมได้เห็นกับตาตัวเองว่า อิหม่ามอามัดได้ปฏิเสธหะดีษจำนวนมาก แม้ว่าผู้รายงานจะมีชื่อเสียง หากไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ทำให้อิหม่ามมุสลิมพัฒนาทักษะในการกรองหะดีษ และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อย่างแท้จริง ที่บัสรา เขาได้ศึกษากับยะยาอิบนุมะอีน และอาลีอิบนุอัลมาดีนี ซึ่งเป็นนักวิชาการระดับสูงด้านการวิเคราะห์ผู้รายงานฮะดีษ สิ่งที่เขาเรียนรู้ ได้แก่ การตรวจสอบชีวประวัติของผู้รายงาน การแยกแยะฮะดีษที่ดูน่าเชื่อถือแต่มีข้อบกพร่องซ่อนอยู่ 3. การเดินทางไปยังอียิปต์ เมื่อฮิจเราะห์ศักราช 230-235 อิหม่ามมุสลิม เดินทางไปยังอียิปต์ เพื่อเรียนกับ อัมรู อิบนุ ซาวาด อัสซาอีดี ซึ่งเป็นศิษย์ของอิหม่าม ไลสี อิบนุ สะอัด นักวิชาการผู้ยิ่งใหญ่แห่งอียิปต์ สิ่งที่เขาได้รับ คือ ความรู้ด้านฟิก และแนวคิดของอิหม่าม อัลไลสี รวมถึงฮะดิษที่มีสายรายงานเฉพาะของอียิปต์ ซึ่งแตกต่างจากสายฮะดิษของอิรักและฮิยัซ เหตุการณ์สำคัญ อิหม่ามมุสลิมค้นพบว่า ฮะดิษบางบทในอียิปต์มีสายรายงานที่แข็งแกร่งกว่าในแหล่งอื่น เขาจึงบันทึกและเปรียบเทียบข้อมูลเหล่านี้กับที่ได้จากภูมิภาคอื่นๆ 4. เดินทางไปยังชาม ซีเรีย ปาเลสไตน์ เลบานอน เมื่อฮิจเราะห์ศักราช 235 อิหม่ามมุสลิมเดินทางไปยังชาม เพื่อพบกับนักวิชาการที่มีสายรายงานฮะดิษ ซึ่งแตกต่างจากภูมิภาคอื่นๆ ที่ซีเรีย เขาได้เรียนรู้จาก อับดุลเราะห์มาน อิบนุ อัมรู อัลสาอี และ อับดุลลอฮ์ อิบนุ มัสลามะ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการถ่ายทอดฮะดิษจากตาบีอีน ผู้สืบทอดจากซอฮาบะห์ ที่ปาเลสไตน์และเลบานอน เขาได้บันทึกฮะดิษหายาก จากนักวิชาการท้องถิ่น ซึ่งไม่สามารถพบได้จากแหล่งอื่น เหตุการณ์สำคัญ อิหม่ามมุสลิมพบว่า ฮะดิษบางบทที่รู้จักในอิรัก ไม่ปรากฏในชาม และในทางกลับกัน ทำให้เขามีแรงจูงใจในการรวบรวมฮะดิษจากทุกภูมิภาค เพื่อการตรวจสอบและเปรียบเทียบอย่างครอบคลุม วัยกลางคนและการเขียนตำรา เมื่อฮิจเราะห์ศักราช 235-255 หลังจากแสวงหาความรู้มาหลายสิบปี อิหม่ามมุสลิมได้กลับมายังเมืองไนสาบูรี และเริ่มเผยแพร่ความรู้พร้อมกับเขียนตำรา ข้อแม้และวิธีการเขียนของมุสลิม บางท่านอาจสงสัยว่า ในเมื่ออิหม่ามบุคออารี ซึ่งเป็นเชคของมุสลิม ได้เขียนหนังสือเศาะเฮียขึ้นมาแล้ว และอุลามาต่างก็ยอมรับถึงความถูกต้องของหนังสือเล่มนั้น ซึ่งในจำนวนนั้นมีมุสลิมรวมอยู่ด้วย แล้วทำไมมุสลิมจึงต้องรวบรวมหะดีษเศาะเฮียขึ้นมาอีก ข้อแม้และวิธีการรวบรวมหะดีษของมุสลิมต่อไปนี้ อาจเป็นคำตอบที่ดีต่อข้อสงสัยนั้น 1. ท่านเน้นความละเอียดอ่อนในด้านการรายงานหะดีษ โดยจะแยกแยะระหว่างหะดีษที่รายงานโดยใช้สำนวน อักบารอนา กับ หัดดัสนา และจะยึดมั่นกับตัวบทที่ได้รับรายงานมาอย่างเคร่งครัด จากจุดนี้ อิหม่ามนะวะวีชี้ว่า เป็นข้อแม้ที่เหนือกว่าข้อแม้ของบุคอรี 2. ท่านเลือกบันทึกหะดีษที่มีสายรายงานมาถึงท่านจาก2สายรายงานขึ้นไปเท่านั้นตลอดสายรายงาน โดยยึดตามหลักการที่เกี่ยวกับข้อแม้ของการเป็นพยานบุคคล ซึ่งต้องมีอย่างน้อย2คน ซึ่งข้อนี้ไม่ใช่ข้อแม้ของบุคออารี 3. ท่านได้รวบรวมตัวบทหะดีษของแต่ละสายรายงานไว้ที่เดียวกันทั้งหมด โดยปราศจากการตัดทอนตามบท หรือหัวข้อต่างๆ ดังเช่นที่อัลบุคออารีได้ตัดทอนและตั้งหัวข้อไว้ 4. ก่อนการบันทึก ท่านจะแบ่งหะดีษและนักรายงานออกเป็น3ระดับ คือ ระดับที่ 1 หะดีษที่มาจากนักรายงานที่จดจำอย่างแม่นยำ ระดับที่ 2 หะดีษที่มาจากนักรายงานที่มีความจำปานกลาง ระดับที่ 3 หะดีษที่มาจากนักรายงานที่อ่อนและถูกทิ้ง จากนั้นท่านจะบันทึกหะดีษที่มาจากนักรายงานที่แม่นยำไว้เป็นบรรทัดฐาน ตามด้วยหะดีษที่มาจากนักรายงานที่มีความจำปานกลาง ส่วนหะดีษที่มาจากนักรายงานที่อ่อน ท่านจะคัดออก 5. ท่านเห็นว่าการรายงานจากนักรายงานที่อยู่ร่วมสมัยกันนั้น ถึงแม้จะไม่มีรายงานว่าเขาทั้งสองเคยพบกัน ก็ถือว่าเพียงพอแล้วในการบ่งบอกถึงความต่อเนื่องและไม่ขาดตอนของสายรายงาน ซึ่งผิดกับข้อแม้ของอัลบุคออารี ที่จำเป็นต้องแน่ใจว่าเขาทั้งสองเคยพบหน้ากัน บั้นปลายชีวิต และการจากไปของอิหม่ามมุสลิม เมื่อปีฮิจเราะห์ศักราชปีที่ 255 ถึง 261 ในช่วงท้ายของชีวิต อิหม่ามมุสลิม ยังคงอุทิศตนให้กับ การศึกษาหะดีษ การสอนลูกศิษย์ และการตรวจสอบความถูกต้องของหะดีษ อย่างเข้มงวด แม้อายุจะมากขึ้น แต่เขาก็ไม่เคยหยุดค้นคว้า และแสวงหาความรู้ เมืองไนสาบุรี ในช่วงเวลานั้น เป็นศูนย์กลางของวิชาการศาสนา อิหม่ามมุสลิม เป็นที่เคารพนับถืออย่างสูง และมีผู้คนจากที่ต่างๆ เดินทางมาเพื่อขอเรียนรู้จากเขา เหตุการณ์ก่อนเสียชีวิต หนึ่งในเรื่องราวที่เล่าขานกันมากที่สุด เกี่ยวกับช่วงสุดท้ายของอิหม่ามมุสลิม คือเหตุการณ์ที่นำไปสู่การจากไปของเขา เรื่องเล่า มีคนได้นำหะดีษที่อิหม่ามมุสลิมไม่เคยได้ยินมาก่อน มาให้ตรวจสอบ อิหม่ามมุสลิม เป็นคนที่จริงจังกับศาสตร์หะดีษมาก เมื่อได้รับหะดีษใหม่ เขาจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดว่า ผู้รายงานเป็นใคร สายรายงานน่าเชื่อถือหรือไม่ และมีข้อขัดแย้งกับหะดีษอื่นหรือไม่ การค้นคว้าอย่างหนัก อิหม่ามมุสลิม ใช้เวลา ทั้งวันทั้งคืน ค้นคว้าเกี่ยวกับหะดีษนี้ เขาหมกมุ่นกับการตรวจสอบข้อมูล จนลืมกินข้าว ลืมนอน มีรายงานว่า เขานั่งอยู่ในห้องสมุด และค้นคว้าตำราต่อเนื่องหลายชั่วโมง ในที่สุด ร่างกายของเขาทนไม่ไหว และอ่อนแอลงเรื่อยๆ มีผู้เล่าว่า ในคืนสุดท้ายของชีวิต อิหม่ามมุสลิม ยังคงค้นคว้าหะดีษนี้อยู่ เขาเริ่มรู้สึกอ่อนแรง แต่ยังไม่หยุดพัก สุดท้าย เขาล้มลงและหมดสติ ก่อนที่เขาจะจากไปในช่วงรุ่งเช้าของวันถัดมา อิหม่ามมุสลิม ถึงแก่กรรมในปีฮิจเราะห์ศักราชปีที่ 261 ขณะอายุประมาณ 59 ปี ร่างของเขาถูกฝังในเมืองไนสาบุรี บ้านเกิดของเขา พิธีฝังศพของอิหม่ามมุสลิม ได้รับเกียรติอย่างสูง มีนักวิชาการและประชาชนจำนวนมาก มาร่วมละหมาด